เย้ เอาเลยครับคุณสวัสดีครับพบกันกับผมนะ ruby เช่นเคยนะบริการ introgamer นะครับผมตอนนี้เรามาต่อกันที่ part ที่สองนะครับผม ก็ในเกม Mega Man Battle Network ภาคหกนะครับผมโอเคตอนนี้นะ quest เราก็คือไปเรียนให้ทันนะครับผม โอเคเราเข้าเรียนแล้ว นี่โรงเรียนใหม่นะครับผมก็ให้เราไป ที่ห้อง Teacher Room นะครับผมอันนี้จะเป็นระบบป้องกันภัยของโรงเรียนนะ เราเข้ามาแล้วระบบเตือนภัยดังนะ โอเคเหมือน ไอ ดี เรายังไม่มีนะผมเรายังไม่มี ไอ ดี ของนักเรียนนะ เรายังไม่มี Student ไอ ดี นะเราเลยโดนไล่นะ หุ่นยนต์กาดมาไล่นะเดี๋ยวเราต้องไปทำการ รอคนมาช่วยนะ โอเคแลนฮิคาริใช่ไหมนะเสียง โอเคก็เป็นเสียงเหมือนเสียงมาประกาศนะครับบอกว่าคุณคือแลนฮิคาริใช่ไหมนะครับผมก็คือเหมือนให้มาที่ห้องพักครูนะครับผมเพื่อทำการ เซต ไอ ดี Student นะผม ไอ ดี นักเรียนใหม่อะไรอย่างนี้นะอันนี้จะเป็นหุ่นป้องกันของโรงเรียนนะผมโรงเรียนนี้จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเหมือนเหมือนโรงเรียนเหมือนความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเป็นโรงเรียนของ เน็ต เออประมาณเน็ตนะโอเค <laughs> พูดแต่พี่อะไร โอ้ ตายตายโอเคในตะกี้เนี่ยมันจะเป็น copy bot นะครับผมสามารถเอานาวิมาแบบ plug in เข้านะครับผมแล้วทำการวิ่งได้นะเดี๋ยวตอนนี้ quest เราให้ไปคุยกับใคร ไม่รู้นะคุยคุยให้ครบเลยนะอ๋อนี่ไงคุยกับครูพละ เขาคือมิสเตอร์มัชนะครับผม นะเป็นอาจารย์ห้องหกทับหนึ่งนะครับผมทำการเข้าเรียนนะโอเคตะกี้ผมอ่านด้วยความเร็วแสงนะ โอเคเรามี ไอ ดี นักเรียนแล้วเราเข้าได้แล้วนะอันนี้จะเป็นโซนของนักเรียนนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชั้นของปหนึ่งนะครับผม โอเคเรามาถึงชั้นมหกแล้วนะเอ้ยเราหกทับหนึ่งเออห้องนี้ดิ นะฮะ นี่นะ new class นะครับผมห้องเรียนใหม่ของเรานะ โอเคทุกคนเงียบๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะ ขอต้อนรับเนี่ยเรียกเรียกเรานะเรียกเรามาแนะนำตัวนะในชั้นเรียน นั่นอารมณ์แบบ เด็กวัยกระเตาะนะ เป็นเด็กเป็นเน็ต battle นะผม เออเมื่อกี้อ่านไม่ทันเหมือนกันอะไรเน็ต battle อะไรไปไปนั่งไปนั่งข้างข้างหลังมิกนะครับผม นี่นะอันนี้คือชื่อมิกนะครับผม เหมือนมาแรกๆจะไม่ค่อยถูกกันนะเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับผม โอเคเขาก็นั่งเรียนจนหมดคาบนะออดดัง เดี๋ยวอ่านไม่ทัน เออตอนนี้ผมต้องไปทำการแนะนำตัวให้ครบทั้งชั้นนะผมทั้งชั้นเรียนนะ แนะนำตัวกับเพื่อนใหม่นะ อันนี้ตัวพวกนี้จะเป็นตัวไม่ค่อยสำคัญนะหน้ามันเลยซ้ำๆกันนะ <laughs> โอเคนี่อันนี้จะเป็นนี่ก็ทำซ้ำเหมือนกัน นี่อันนี้จะเป็นเพื่อน ซีเราในอนาคตนะผมโอเคคุยครบแล้วยังไงต่อ เดี๋ยว อ้าวจอสามารถล็อกอินได้นะผมจะทำการเข้าไปเก็บของนะ <laughs> ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่ โอเคเราเข้าในเน็ตแล้วอันนี้จะเป็น ไอ เน็ตจอคอมนะผมเดี๋ยวไอ้พวกไอ้นี้จะมีพวกอะไรซ่อนอยู่ตามฉากนะผมก็ สามารถหาเก็บได้นะ เอาอะไรเนี่ย เออช่างมัน ข้ามไปเลย ข้ามไปเลยไม่มีอะไร นะ โอเคเราได้ น่าจะหมดแล้วนะผม ได้ชิปทันเดอร์มานะโอเคก็เป็นเป็นชิป ถือว่าเป็นชิปที่ดีนะผมในช่วงแรกๆนะที่เราไม่มีส้นตีนอะไรนะ ก็ติดติดไปก่อนนะแก้ขัดไปก่อน ก็ใส่ไว้แทน แทนเลือดแล้วกันนะผมผมไม่ค่อยใช้ชอบใช้ปั๊มเลือดเท่าไหร่นะรู้สึกไร้สาระนะอันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะนี่ เออ part ที่แล้วผมเอาอันนี้ออกใช่ไหมผมว่าผมเอาเลือดออกเหียอันนี้ยังพอมีประโยชน์อยู่ยังทำพอทำ damage ได้นะผมแต่ว่าเลือดมันทำ damage ไม่ได้นะผมเล่นประหยัดเลือดอยู่แล้วนะเลยไม่จำเป็นต้องใช้นะ โอเคเราคุย เสร็จแล้วแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย อ๋อคุยไม่ครบ ปัดโธโอเค วิ่งมาเรียกเราเนี่ย มีอะไร มีไวรัสเนี่ย หรืออะไรวะหรือเรียกไปดวลนะตะกี้อ่านไม่ทัน ระฆังดังแล้วยังไงต่อ เอาละครับอยู่ในคาบเรียนแล้วผมทำการ login Megaman เข้าไปนะเพื่อทำการเรียนการสอนนะผม อันนี้นะมันจะเป็นนาวิของ เด็กๆในชั้นเรียนนะผม ข้างหลังสีส้มนี่จะเป็นนาวิของมิกนะผม อันนี้จะเป็นไวรัสจำลองนะ เหมือนเป็นการเรียนการสอนนะผมสอนกำจัดไวรัสอะไรประมาณนี้ <laughs> แม่งอารมณ์ไม่โคตรแบบชั้นเรียนโคตรเถื่อน โอเคจัดไปลุยเลย นี่จะเป็นเตาไฟนะผมอันนี้ผมใช้ โอเคนะจัดการแบบกระจอกไปเลย <laughs> ง่ายจังวะ เมื่อกี้ผมใช้ปืนกลนะมันยิงทะลุได้นะผมผมก็เลยทำการยิงไปคู่แล้วแล้วมันติดคูณสองพอดีก็เลยเก็บง่ายๆหน่อยนะ หมดคาบเรียนโคตรเร็วเลย บอกหมดคาบเรียนแล้วนะผมเช็คเอาท์ได้แล้วนะ โอเคเราออกได้เลยนะคงไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าตะกี้เราเพิ่งทำการเดินเก็บจนครบแล้วนะผม เหมือนทะเลาะเหมือนทะเลาะกับนาวิตัวเองนะผมเพราะว่าสู้นาวิของเราตัวเราไม่ได้นะ มีบาทแมนมานะ มันตะกี้มันอะไรมันแล้วนะถอยหลัง อาจารย์ช่วยด้วย อะไรประมาณนี้ แล้วอะไรต่อ อ๋ออ่านไม่ทัน ขอโทษ ผมรีบเองนะ <laughs> อ่านไม่ทันเลย แย่แย่แย่ อันนี้อันนี้จะเป็นการให้เราลองใช้ Copy Bot นะผม จะเป็นครั้งแรกนะที่เราได้สัมผัส Copy Bot ครั้งแรกนะครับผมแล้วเป็นภาคภาคเดียวเลยนะที่มี Copy Bot นะก็คือทำให้นาวิวิ่งมาอยู่กับเราได้นะ โอเค เนี่ยเช็คอินแล้วนะ ในเรื่องของภาคนี้จะไปอยู่กับ Copy Bot ค่อนข้างเยอะนะผมสำหรับ Mega Man ภาคนี้เนี่ย โอเค Mega Man เรามาแล้ว โอ้โหหล่อเฟี้ยวเลย หล่อเฟี้ยวกันเลยทีเดียวเชียวความฝันใช่ไหม เนี่ยหยิกแก้มหยิกแก้มให้เอกดู <laughs> บอกมือหนักมือหนักเป็นบ้าเลยอะไรประมาณนี้ บอกลองทักทายเพื่อนในห้องซิ เดี๋ยวเราทำการทักทายเพื่อนในห้องให้ครบนะผม อ๋อจะคุยกับคอมอยู่แล้ว อืม อ้าว โอเคมีค้างอะไรไม่รู้นะ โอเคคุยครบแล้ว ทำการกลับไปคุยกับแลน อ๋อยังไม่ยังไม่เสร็จอีกเหรอคุยกับอาจารย์ด้วย โอเค ผมว่าซีรีส์นี้น่าจะยาว ดูจากทรงแล้ว ถ้าผมทำคลิป part ละประมาณสิบห้าวิน่าจะนะน่าจะยาวแน่ๆนะผมต้องทำคลิปประมาณสามสิบนาทีนะ เหมือนมันทำการไปตกลงอะไรกับบาร์แมนนะผม โอเคบาสแมนทำการ แฮ็กเข้าระบบ Security Bot นะครับผมแล้วก็ทำการมายึดโรงเรียนนะ อ่าจานเราจานเราเก่งนะจานเราเก่งอ้าวแพ้ <laughs> เก่งเหี้ยเลย หลับไปแล้ว Security Bot ทำการระเบิดตุ้มตามตุ้มตามแล้ว เอาแล้วโดนยึดห้องแล้ว มาเต็มเลย โอเคตอนนี้ห้องเราโดนยึดแล้วนะผม เนี่ย เอเอมิกนี่ไปอยู่ฝั่งบาสแมนไปแล้วนะผม เราจะไม่ spoil ในเรื่องนะ <laughs> ถึงผมจะรู้ในเรื่องมาก่อนแล้วนะแต่เราจะไม่ spoil นะโอเค เราผ่านตรงนี้ไปไม่ได้นะผม ต้องใช้ Copy Bot ช่วยนะผม เพราะว่าตอนนี้ มันเอา Security Bot มายืนกันทางออกไว้นะ ก็คือ Security Bot เอ้ย ไอเฮียลิ้นพันอีกแล้ว เอ้ย Security Bot มันเอามาบังนะทางออกนะทำให้เราออกไม่ได้นะผมผมต้องทำการมาเอาถังน้ำนะผม ขอยืมถังน้ำมันก่อนนะ กลับไปที่ห้องนะ เนี่ย เมกาแมนมาช่วยแล้ว สัดน้ำนะครับผม เรียบร้อย ดับ สนิทนิ่งเลย ขอโทษที่มาช้า ต้องไปหยุด เราต้องไปหยุดมิก โอเค กลับมานะ เรียกกลับมา พอกลับมาเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องไปนะ ทำการไปหาตัวมิกนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปหาตัวมิกที่รู้สึกจะอยู่ห้อง control นะ control ใช่ปะวะ น่าจะอยู่ห้องพักอาจารย์นะครับผม control security bot อยู่นะ เดี๋ยวนะ เราเข้าไม่ได้นะผม อ่าเราเข้าไงวะเนี่ย ผมก็จำวิธีเข้าไม่ได้นะผมเดี๋ยวเดินงมเอานะ ถ้าไม่ใช่ตามห้องนี้ก็น่าจะเป็น ไปขอบัตรจากอาจารย์นะผม ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า อาจารย์อยู่ไหน อาจารย์ อาจารย์ ขอบัตรหน่อย โอเคได้ ไอ ดี teacher มาแล้วครับผม ตอนนี้เราเป็นเด็กเส้นแล้วเราเราเข้าห้องอาจารย์ได้แล้วโอเคไปเลย โอเค เราเข้าห้องมาแล้ว ตอนนี้เอมิกได้ทำการยึด Security Bot ไปแล้วนะผม แล้วก็ทำการจะขู่ฆ่าอาจารย์นะ <laughs> มันโคตรเถื่อนเลย ได้ปะวะ อ๋อ มันบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะผม บอกว่ามีนาบอก นาวิใน on board บัตแมนให้บัตแมนหยุดนะครับผม แต่บัตแมนไม่ยอมหยุดนะ โอเค ตอนนี้เราโดนขังนะ Security Bot ขังนะ ขังทางเข้าออกนะ ถามหา ไอ้บัตแมนนะ บัตแมนอยู่ไหนนะ มันอยู่ที่ control นะผม ก็เจอแล้วนะ โอเค แจ็คอิน Megaman Execute เข้าเลย ป๊าบ โอเคนะ นี่ก็จะมีมินิเกมระหว่างทางไปห้องบอสนะผม ซึ่งจะมีทุกภาคนะ จะเป็นมินิเกมที่แบบว่าบอกว่าให้ทำอะไรนู่นอย่างนู่นอย่างนี้ เช่นภาคนี้นะผม คือการดับไฟนะ เพื่อไปต่อนะผม แล้วเมื่อไฟมาเราก็ต้องหลบหลังกล่องนะ อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ข้ามไปนะ โอเค อย่างนี้นะ ไฟมา เราไม่ต้องสนใจนะ เรา เรารู้เรื่องแล้ว ข้ามได้ปะวะ ไม่ได้ด้วย โอเค ดับไฟไม่ได้นะผม เอ้ย ไฟมา ไฟมา หลบก่อน อ๋อ ก็คือต้องไปช่วยโปรแกรมนะผมที่โดนไฟไหม้อยู่เนี่ย อ่า ไฟมาก็ ผมเสียแล้วนะ ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดไม่หลบก็เสียเลือดประมาณรอบละสิบนะผม โอเค ดับไฟแล้วนะ ทางต้องดับให้ครบนะผม โอเค ตอนนี้เราได้ปืนสเปรย์มานะ ยิงทีละสี่บล็อกนะ โอ้ ดูจากทรงแล้วสู้ไม่ได้นะผม ชิปเราไม่สามารถฆ่าได้ใน one turn kill นะ เราอย่าไปสู้นะ เสียเวลานะ ข้ามเลย อ้าว ไฟมาหลบก่อนนะ ได้ร้อยเดียวเอง มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย มีพันสามนะผม เดี๋ยวทำงาน เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิด ผ่านช็อปก็น่าต้องซื้อเลือดนะ เพราะเลือดเราน้อยมากนะผม สำหรับ แรกๆนะ นี่จะเป็นปืนผักนะครับผม อันนี้น่าจะฆ่าได้ one turn kill นะ เดี๋ยวเราฆ่าเลยแล้วกันนะ อ้าวชิบหาย ฟังทางตัวเอง รอพื้นมันกลับมาครับผม อันนี้ควายเองนะ เออแค่นี้แหละรู้ ทำเสียเวลาเลย เอาไฟมาหลบ ไงเนี่ยอะไรเนี่ย นี่นะเราได้เลือดเพิ่มนะตอนนี้เรามีเลือดอยู่ร้อยยี่สิบนะผม skip ไปเลยนะอันนี้ในเรื่องไม่ค่อยมีอะไรนะ ไฟยังไม่ดับนะผมก็คือเรายังไม่ ดับไฟให้กับตัวนี่ไม่ครบนะ เราฆ่าอันนี้อันนี้เราฆ่าได้ใน one turn kill นะผมก็เลยเล่นนะ ชิปพอฆ่าใน one turn kill ก็ฆ่าไปนะผมเพราะว่าเผื่อได้ตังอะไรพวกนี้ด้วยนะ อันนี้อะไรเอาทิศทางต้องตรงนี้นะ เอาไฟมาหลบ อ่าเราได้ชิปตอนนี้ได้ชิป barrier มาแล้วผมใส่ได้นะอันนี้ โอ้ รู้สึกซีรีส์นี้น่าจะยาว อันนี้เซียนแล้วนะ <laughs> ไอที่เห็นค่าได้เร็วๆนี่คือเซียนแล้วนะรู้รู้ว่าอะไรใช้ใช้ยังไงนะผม โอเค เดี๋ยวช่วยตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจบ part นี้ไปที่เท่านี้ก่อนนะผมแล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะทำการฆ่าบาร์แมนนะครับผม บาร์แมนนี้เป็นบอสตัวแรกนะผมของเกมนี้เนี่ยของภาคนี้เนี่ยเออของภาคนี้ โอเค โอเคไฟดับแล้วเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปได้นะผมก็น่าจะไป ไม่ห้องหน้าก็อีกเลยไปอีกห้องหนึ่งนะผมไม่น่าเกินสามห้องนะได้เจอบาร์แมนแน่ๆครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ติดตามคลิปใหม่ได้นะผมจะทำการอัปเดตเรื่อยๆนะผมโอเคไปละลาก่อย
I.